คุณผู้ชมคะตำรวจไซเบอร์นะคะได้ทลายเครือข่ายธุรกิจบัญชีม้าค่ะซึ่งได้มีการล่าเจ้าของคอกนะคะรวมทั้งหมด แปด ผู้ต้องหาด้วยกันหลังจากที่มีการแอบอ้างว่าหลอกลงทุนหุ้นโอกระจู ตำรวจไซเบอร์โดยกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอง ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงและพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลการทลายเครือข่ายธุรกิจบัญชีม้าหลอกลงทุนหุ้นออนไลน์โดยแอบอ้างชื่อบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดหรือว่าหุ้นโอกระจู คดีนี้นะคะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เสียหายในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายพบโฆษณาชักชวนลงทุนหุ้นออนไลน์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ก่อนหลงเชื่อโอนเงินเข้าแพลตฟอร์มปลอมหลายครั้งรวมมูลค่าเสียหายกว่า หนึ่งจุดหก ล้านบาทนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบความเชื่อมโยงกับคดีหลอกลงทุนหลายคดีค่ะมีผู้เสียหายแจ้งความผ่านระบบออนไลน์รวมมูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ทีนี้จากการสืบสวนก็พบว่าเงินนั้นถูกโอนผ่านบัญชีม้าหลายบัญชีโดยมีการกดเงินสดออกทันทีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนทราบตัวผู้ที่กดเงินแล้วก็พบความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่เป็นผู้จัดหาบัญชีม้าและรับสมัครคนกดเงินในลักษณะที่เป็นเครือข่าย ล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและจังหวัดระยองรวม หก จุดซึ่งก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาในขบวนการได้ แปด รายทั้งกลุ่มเจ้าของคอกบัญชีม้าผู้โฆษณารับซื้อบัญชีและผู้ที่มีการรวบรวมบัญชีและตัวบัญชีม้า เบื้องต้นค่ะแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์เปิดหรือว่ายินยอมให้ใช้บัญชีธนาคารเพื่อการกระทำผิดและเป็นอั้งยี่ก่อนที่จะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีพร้อมทั้งเดินหน้าขยายผลติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการที่เหลือและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง